นี่มันจะค่ายไก่เนาะนี่เนาะปิงละลายปิงเลยเนาะปิงโอ้นี่มันโตยังนี่ <laughs> สบายดีทุกทุกท่านทุกคนมื้อนี้จะพามาล่อซื้ออาหารแลงเนาะอยู่ที่ตลาดแลงบ้านถินเมืองไชแขวง Oudomxay เนาะซึ่งว่าตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งเนาะก็น่าจะมีพ่อค้าสาวขายเนาะแล้วก็พ่อแม่ประชาชนอยู่ที่เมืองไชนี่เพิ่นมาซื้ออาหารแลงเนาะเดี๋ยวจะพาไปรอเนาะว่าจะมีอาหารการกินแบบใดแด่เนาะอยู่ที่ตลาดนี้ตอนแลงๆสิเพิ่นก็จะมีอาหารการกินเนาะเป็นพืชผักมาวางขายอยู่ตลาดนี้นะนี่จะเป็นผักเนาะตัวนี้นะผักที่ว่าเพิ่นปลูกเอาเนาะนะก็จะมีผักบงมีหยังเนาะเดี๋ยวจะพาย่างเข้าไปทางในเพิ่นเนาะก็น่าจะมีอาหารสดแด่อาหารสุกแด่นะนี่เนาะจะมีป่าด้วยเนาะนี่เนาะบ่แน่ใจว่ามันป่าหยังบ่นี่เนาะโตบางใหญ่นะเออนะ
อันนี้นี่ปลากินหอย
โอ้ปลากินห้อยป่ะ
อ่า
อ๋อ <laughs> ปลากินห้อยเนาะแปลกๆเนาะนี่นะก็จะมีมักแตงด้วยเนาะอันนี้เนาะมีมักแตงซึ่งว่ามื้อนี้มันจะค่ายเลขเนาะมื้อนี้เลข Lao เนาะจะมีเลขเอ่อสองโตสามโตฮอดหกโตวะเนาะอ่ามันก็จะมีมักแตงเนาะอยู่หลายๆตลาดมีมักแตงเนาะจากที่ว่าคลิปที่แล้วเนาะที่ว่าพาไปเลาะตลาดเช้าเนาะแล้วก็มีมักแตงหลายๆเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นส้มป่าเนาะตัวนี้เนาะมีส้มป่าเนาะนี่เนาะอืมตัวนี้มันป่านะมันป่าป่าตองมั้งเนี่ยนะนะปลาตองปลาเก็ดแล้วอ่ะปลาตองวะอ๋อเดี๋ยวปลาตองเนาะก็จะมักแตงนะมักแตงลายมักแตงลายมักแตงไห้เนาะอันนี้เนาะเขาก็จะมีค่ายมักไม้ได้เนาะนี่เนาะเนาะส่วนลายมักไม้พวกนี้เนาะจะนำมาแต่ประเทศไทยวะเนาะเอานำเข้ามาแต่ประเทศไทยนะอืมนี่เนาะแล้วมีมากนาวเนาะมีมากนาวมีมันแดเนาะนี่เนาะมันก็จะมีค่ายหลายๆอย่างเลยอยู่นี่เนาะอันนี้เราจะมีค่ายผักนะจะมีผักกาดนะอันนี้เนาะนอเนาะนี่เนาะนอไลเนาะจะมีนอไลซึ่งมานอนี่ก็จะมีอยู่ทุกๆอ่าแขวงเลยเนาะโดยเฉพาะอยู่ทางภาคเหนือเนาะจะไล่นะนอนะ ตัวนี้ก็จะมีผักกาดเนาะเนี่ย ผักกาดเนาะเอาไปแกงเนาะใส่ กระดูกหมูเนาะแซ่บเนาะ นี่นะผักกาดเนาะเพิ่นก็น่าจะมาวางขาย อยู่ตลาดนี้ประมาณสองสามโมงมาแล้วเนาะ น่าจะขายฮอดประมาณหก หกโมงเจ็ดโมงนะประมาณนี้เนาะ <laughs> สบายดี เนี่ยก็จะมีพืชผักหลายๆอย่างอยู่เนาะ
บ่พัดบ่พักก็จะให้โตแล่นไปแล่นมาให้มันได้มันดี ตัวรักษา ตัวรักษาดี
อันนี้มักคอนั่นนี่นะ มีมักคอมีกระหอกแด อ่ะ อันนี้ เป็น นั่งแห้งบ่เนาะตัวนี้เนาะ
เอออันนี้มันเขาแคะเขาเอิ้นมันเอ็นติดหนังเข้มมันแน่
โอ้ตัวนี้เป็นเอ็นบ่อ่า เอ็นติด นั่งบ่ตัวนี้อ๋อเอ็นติดนั่งเนาะ ก็จะมีปลาแห้งแดเนาะจะมีมัก มักแคนเนาะนี่เนาะ
แคน
มักแคนเนาะ
อันนี้นอแห้ว
ไปใส่ออล่ามเนาะจะมีนอแห้งปลาแห้ง อ่าอันนี้มันกบนะนี่เนาะ <laughs> ยิ้มแดงยิ้มแดงอันนี้มันกบเนาะกบเลี้ยงอ่ะบ่ อ๋อกบเลี้ยงอ่ะเนาะนี่เนาะ จะมีกบมีเอียนเลยเนาะตัวนี้เป็นเอียน นะมีเอียนกบไข่โลนึงเขาได้อยู่พี่
เออลูกแซนต้า
โลนึงแสนสามบ่อ๋อ
เอียนกบโลหก
โอ้ <laughs> เอียนแสนสามเนาะกบหกสิบอ่า ก็จะมีห้อยแน่เนาะนี่เนาะ ห้อยเนี่ยไปไปอ้อมเนาะแซ่บๆเลยนะเนี่ยห้อย งามๆเลยเนาะห้อยนี่เนาะ ก็จะมีปลาดุกแดเนาะ นี่เนาะ เราจะผ่ายางเบิงเนาะ อาหารสด ก่อนเนาะหลังจากนั้นจะพา ไปเลาะซื้ออาหารสุกเนาะอยู่ทางในตลาดนี่เนาะมันน่าจะมีอาหารสุกเนาะ นี่ก็จะมีพืชผักเนาะหลายๆเลยอยู่นี่ นะ ว่าอยู่นี่มันจะขายไก่เนาะนี่เนาะ ไก่ดี อันนี้มันไก่เนาะไก่ลาดเป็ดลาดเนาะนี่เนาะ อืมพอถามเลยเป็ดขายโลเท่าไหร่เป็นโลเป็นโต
กลายเป็นโล
เป็นโลอ่ะเป็ดโลเท่าไหร่อยู่พี่ โลหกสิบเนาะอ๋อนี่เนาะเป็ด เป็ดลาดเนาะมันจะขายโลหนึ่งหกสิบไก่เด้ โลหนึ่ง
ไปลาด
ไก่ลาด
เออพันห้าสิบห้า
อ่า
ไปลาดหกสิบ
ฮะ โอ้ไก่ลาดหกสิบ <laughs> ไก่ลาดหกสิบนะอ่านี่นะจะมีไก่ลาดนี่มีเป็ดลาดด้วยเนาะนี่นะก็สามารถมาซื้อเนาะจะเป็นเป็ดเป็นไก่นี่เนาะมาซื้อแล้วซื้อเป็นโตเนาะหรือว่าเป็นโหลมันจะขายเป็นโหลนะนี่เนาะมีละลายเลยนะเนี่ยนี่นะ
เฮ้หัวหน้าต้องเขียนฮะ
อยู่นี่มันจะขายปิ้งนะเนี่ยมีปิ้งอย่างแน่เนาะในนี้ปิ้งไก่ <laughs> ปิ้งไก่ปิ้งตับปิ้งป่าเนาะนี่เนาะปิ้งป่าเนาะนี่เนาะปิ้งสดๆอยู่นี่เนาะเอออันอันนี้มันขนาดยังเนี่ย
คณะสมอง
ขนาดสมองสดบ่หรือว่าสดบ่โอ้หมกเออขนาดหนึ่งเท่าได้
สิบพัน
สิบพันบ่เออสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
สุกเออเอาให้อันหนึ่งจ้ะนี่เนาะจะเป็นขนาบขนาบสมองเนาะนี่เนาะอ๋อสมองยังงัวควายหรือหมู
หัวกับหมูปนกัน
โอ้งัวกับหมูปนกันเนาะนี่เนาะเขาจะมีขนาบสมองเนาะสมองหมูงัวเนาะแล้วก็จะมีปิ้งนี่เนาะปิ้งไก่ปิ้งป่าอย่างนี้เนาะเป็นตาแซ่บเลยเนาะอ่านี่เนาะสดๆเลยเนาะมันปิ้งอยู่นี่
สดเด้อ
ขวัญตวดตวดตวดอย่างนี้นะพอดีเลยเนาะซื้อไปกินแหลงเลยเนาะ
ห้าพัน
รู้สึกว่ายากเข้าขึ้นมาเลยนะตอนนี้เนาะ
ข้าวเหนียวก็มี
นะ ข้าวเหนียวก็มีเนาะอ๋อข้าวเหนียวฮ้อนๆอ่อนๆมา <laughs> อันนี้เนาะอยู่แจตลาดนี่เนาะอยู่คุ้มตลาดนี่มันจะมีปิ้งเนี่ยเนาะมีปิ้งละลายปิ้งเลยเนาะปิ้งซีนปิ้งตับปิ้งหยังเนาะนี่เนาะ
สิบพัน
นี่เนาะจะมีคั่วมีและคั่วเส้นร่อนเนาะอยู่นี่เนาะก็จะมีจืนนะอันนี้มันจืน
ว่าจืดมัน
จืนกล้วยเนาะนี่เนาะ
เลย
จืนกล้วยเนาะมันจะจืนสดๆเลยเนาะอยู่นี่เนาะ
อืม
อ๋อค่ายอันนึงเท่าได้เนี่ย
สี่ก้อนห้าพัน
สี่ก้อนห้าพันบ่อ๋อนี่เนาะมันจะค่ายอยู่สี่ก้อนห้าพันเนาะจืนกล้วยเนาะโอ้ตัวนี้มากยังเลยนะมักให้บ่เพิ่นเอิ้น
เออมักหอยมักไห้มักหอย
มักให้เนาะ เนาะมักให้มักน้อยมักน้อยเนาะจะคมๆเนาะตัวนี้เนาะเราจะไปลวกเนาะกับแจ่วปลาแดกเนาะแซ่บสุดเลยเนาะ อันนี้เป็นหมักแข้งเนาะนี่เนาะ หมักแข้งเนาะเอาไปใส่ออล่ามหรือว่า เอาเนาะแซ่บเนาะ <laughs> หรือว่าจะเอาไปไปนึ่งกับแจ่วก็แซ่บเนาะตัวนี้เนาะ หมักแข้งเนาะ หมักแข้งนี่ก็จะเป็นเอ่อพืชธรรมชาติเนาะ จะมีนอนี่เนาะนอไลเนาะธรรมชาติไปเอาอยู่ป่าพะเนาะนี่เนาะ นอไลเนาะจะมีพืชผักเนาะหลายๆอย่างเลยอันนี้ผักห่มเนาะ ผักห่ม ค่ายกล่องหนึงจะได้เนี่ย ฮะ ก่อนซ่องพันโอ้ กล่องซ่องพันสามกล่องห้าพันโอ้ นี่เนาะผักเนาะทึกๆเลยเนาะ มีหลายๆเลยเนาะ
นี่ผักก้อย
อันนี้ผักยังเนี่ย
ผักก้อย
โอ้นี่เนาะไปเฮ็ดยังกินเนี่ย
อันนี้ซุปว่า
โอ้ไปซุปไปคั่วบ่เนี่ย อืมยังไม่เคยกิน <laughs> เนาะคือสิแซ่บเนาะแซ่บเนาะ อ่านี่เนาะ มันจะมีผักหลายๆเนาะ อยู่ตลาดนี่ นี่เนาะนอกจากผักแล้วจะมีมักกล้วยเนาะนี่เนาะมักกล้วยมักปีเนาะ
ปี
อ่า
นั่งได้แล้วก็แห้งกินเลย
นะตัวนี้เนาะมักแข้งเนาะ จะมีมักแข้งมักเขือเนาะไปใส่ออล่าม แซ่บนะ นะอันนี้ก็จะมีมะเขือนะนี่นะ มะเขือไป ไปต้มเห็ดแจ่วหรือว่าใส่ออล่ามเนาะส่วนหลายนี่เนาะ ตัวนี้เนาะมะมะเขือเนี่ยจะใส่ออล่ามเนาะแซ่บ จะมีมะฮงแดเนาะ เอออันนี้มักซีดานะนี่นะ มักซีดาแบบพื้นบ้านเลยเนาะตัวนี้มักซีดานะ อืม นี่นะ โอ้อันนี้มันโตยังนี่
แมงแงด
ฮะ
แมงแงด
มา
แมงแงดซื้อมัน
เอ่อคล้ายกับ คล้ายกับตัวเครียดเนาะ
อืม
อื
ตัวเครียดมาหาใหญ่กว่า
ม โอ
อันนี้มันแมงแงดมัน
้ นี่เนาะไปเฮ็ดจังได้เอาเนี่ย
ไปไต
ใต้เอาอ่ะโอ้นี่เนาะ
คือเฮาไตเครียดหั้นนะ
อืม คล้ายๆกับเครียดเนาะเดี๋ยวแม่เนาะ แซ่บบ่กิน
แซ่บเออ
แซ่บบ่
อันนี้แซ่บกว่าเครียดอะ
เอาแม่นบ่อืมขายติ้วหนึ่งก็ได้นี่
ติวสิบสามติวเศร้า
เอ่อติ้วซึ่งสิบพันกีบเนาะอ๋อนี่เนาะ
ติวสิบสามติว
มันคล้ายๆกับเคียดเนาะตัวนี้นะแต่ค่ายาวอะเนาะ อ๋อเพิ่นว่าแซ่บเนาะ <laughs> ขอบใจเด้อ เนาะก็จะมีอาหารการกินแบบแปลกๆเลยเนาะเพิ่นก็ไปหามาตามธรรมชาติเนาะจะมีพืชผักหลายๆเนาะ โดยจะมีกบมีเขียดเนาะ ไอ้นะจะมีมาก มักอึมักเตาเนาะนี่นะ ไล่เลยเนาะตลาดนี้อาหารการกินนะ อันนี้เป็นเห็ดนะนี่นะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเอ่อเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดดำเนาะนี่เห็ด เห็ดขนุนบ่ นะ เห็ดขนุนเนาะ เอาไปใส่ออล่ามเนาะตัวนี้อันนี้สักคานเนาะ อยู่ตลาดนี่ก็มีเนาะสักคานเนาะไปใส่ออล่ามเนาะแซ่บเนาะ สบายดี นี่นะจะมี พืชผักเนาะไล่เลยเนาะนี่นะ ซึ่งว่าอยู่นี่จะ เป็นเอ่อเป็นผักเนาะที่ว่าเราเอาไปเฮ็ดออล่ามเนาะนี่เนาะ จะมีผักหอมมีมะเขือมีเห็ดมีมะเขือสักคาน นะนี่นะ นะตอนนี้ก็จะเป็นผักสุกเนาะนี่นะผักสุก นะเข้ามานี่ก็จะมีพืชผักเนาะละลายเลย นะ ซึ่งว่าอยู่ทางไหนนี่ส่วนหลายนี่ เนาะเพิ่นก็จะปลูกเอาแน่เนาะที่ว่าพาเบิ่งอยู่ทางนอกหั้น เนาะส่วนหลายเพิ่นจะไปเก็บมาแต่ธรรมชาติเนาะ แต่ว่าอยู่ทางไหนนี่จะเป็นพืชผักที่ว่าเพิ่นปลูก ปลูกเอาเนาะก็จะมีหลายๆชนิดเนาะพืชผัก นะอันนี้ก็จะเป็นผักกาดเนาะนี่นะผักกาดนะ เป็นตาหน้าแซ่บเลยเนาะ แต่ว่าอยู่นี่เขาจะขายขนมเนาะตัวนี้เนาะ อ่าจะมีขนมมี อาหารสุกแดเนาะอยู่นี่เนาะ นี่นะจะมีออล่ามเนาะ มีออล่ามมีมกแดเนาะตัวนี้ เนาะ หลายๆอย่าง เนาะอาหารการกินอยู่ที่เมืองไสนี่ก็แซ่บเนาะก็จะมีหลายๆอย่างเนาะ ที่พาไปเบิ่งอยู่ตลาดเช้าเนาะก็จะมีเป็นลาบเป็นหยังเนาะ อยู่นี่ก็จะมีคั่วเนาะคั่วมีเนาะ คั่วมีคั่วเฝอ ก็จะมีผันเนาะตัวนี้ ตัวนี้ผันเมี่ยงเลยเนาะ แล้วก็มีจืนกล้วยแดเนาะ เขาก็จะมีค่ายเป็นอาหารสดอาหารสุกนะ จะมีอาหารแห้งแดเนาะอยู่ตลาดนี่ก็จะมีหลายๆอย่างเลยนะนี่เนาะจะมีพืชผักเนาะไล่อันไล่แนวเลยนะจะมีห้อมป้อมห้อมลาบนะผักกาดผักบงนะก็จะมีมะกล้วยนั่นนี่เนาะอันนี้เป็นมะกล้วยนะนี่เนาะมะกล้วยอันนี้เกินมากยังก็มักต้นมาเอาก็จะมีมันเนาะช่วงนี้จะเริ่มมีมันแล้วเนี่ยตอนนี้จะเป็นมันมันด่างเนาะเริ่มมีแล้วนะเพราะว่ามันก็จะเริ่มขุดแล้วใกล้ๆสิเข้าหน้าแล้วจะมีมันด่างนะอยู่นี่นะก็จะมีกระหอกเนาะนี่เนาะกระหอกแห้งมีปลาแห้งเนาะถ้าหากต้องการไปเฮ็ดออล่ามต้องมาห้านนี้เนาะมีไล่เลยนะมีปลาแห้งเลย <laughs> แต่นี่นะปลาแห้งมีนั่งยำเนี่ยก็มีนะนั่งยำนะนะนะอันนี้ก็ปลาแห้งเนาะนี่ปลาแห้งมีกระหอกแห้งมีเอียนเนี่ยเนาะเนี่ยตัวนี้เป็นเอียนแห้งเนาะอืมเพิ่นค่ายค่ายยังได้กระหอกค่ายเป็นโตอะโตหนึ่งเท่าได้ประมาณ
ตัวสามสิบตัวเศร้าไป
โอ้ตัวหนึ่งประมาณสาวปลายสามสิบเนาะอืม
เนี่ยมันทั่วเนาน้ำ
เออก็จะมีเนาะมีมักทั่วเนาะน้ำปูปลาแดงเนาะอยู่นี่เนาะ
ปลาแดกน้ำผัก
<laughs> ปลาแดกอยู่ที่เมืองไสนะอันนี้จะมีมะกล้วยเนาะอันนี้จะเป็นมะกล้วยน้ำอย่างดิบอยู่เนาะ
อันนี้มักคุกเด้อซื้อมักคุกปลาแดก
มะกล้วยมีมากพุกนะเนี่ย
มักน้ำมักอึ
มากอึมากน้ำมากพุกนะนี่นะ นี่ก็คือตลาดแลงบ้านถินเนาะอยู่ที่เมืองไซแขวง Oudomxay เนาะก็ไปรอเบิงก็มีอาหารการกินหลากหลายเนาะจะมีอาหารสดแด่อาหารสุกแด่นะก็ปนๆกันเนาะซึ่งว่าตอนแลงเนาะส่วนหลายคนจะมาเลาะอยู่ที่ตลาดนี่เนาะแต่ว่าตอนเช้าก็มีเส้นเดียวกันนะมันก็จะมาขายตั้งแต่เช้าพุ่นฮอดแลงนะซึ่งว่าหากทานได้เนาะได้ไปได้มาเนาะก็สามารถมาเลาะนะมาเลาะซื้ออาหารการกินอยู่ที่ตลาดนี้ได้เนาะตลาดบ้านถินนะเมืองไซแขวง Oudomxay เนาะกา Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี.